คุณเคยเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ คุณเคยเรียนรู้ว่าเรามาโลกใบนี้เนี่ยเพื่อสร้างประสบการณ์ แล้วคุณก็ไม่สามารถแยกตัวตนได้ว่าตกลงตัวจริงของฉันคือใคร และฉันเป็นใคร ฟังคลิปนี้ให้จบครับ อธิบายง่ายๆ แล้วคุณจะเข้าใจตัวตนของคุณได้มากขึ้นครับ ก่อนพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีวอลเปเปอร์สายพลังงานชุดหนุนทรัพย์แบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งข้อความได้หรือปัดขวานะครับเอาไว้บนหน้าจอมือถือเพื่อเสริมสร้างพลังของคุณครับ ข้อมูลทั้งสิ้นนี้มาจากช่องชิบุกุนะครับ ก็ต้องขอบคุณเครดิตของชิบุกุด้วยนะครับ ซึ่งมีข้อมูลเยอะของต่างประเทศนะครับ ผมมีโอกาสได้เรียบเรียงมาฝากกับทุกคนได้เห็นว่าเป็นประโยชน์ ที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนด้วย ถ้าคุณเห็นว่าข้อมูลนี้ดี กดหัวใจ กดแชร์เมนทัศนคติเชิงบวกนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย วันนี้เนี่ยเราเรียนรู้กันมาเยอะแล้วนะครับว่าเราคือจิตวิญญาณ เราเป็นวิญญาณ เราลงมาหาประสบการณ์บนโลกใบนี้ แต่เราก็ไม่สามารถแยกแยะได้นะครับ คุณตื่นจากความฝัน เวลาคุณตื่นจากฝันคุณรู้สึกไงบ้าง คุณรู้สึกว่าเมื่อกี้ฉันฝันแล้วมันเป็นจริงมากเลยนะ เออ ฉันฝันว่าไปนู่นไปนี่ไปทำนั่นทำนี่ไปเหาะไปเหิน ไปเหาะเหินเป็นผู้วิเศษนะคุณฝันใช่ไหมฮะ คุณก็สงสัยว่าฝันคืออะไร แล้วคุณก็มักจะถูกบอกว่า เอ้ย ฝันไปอย่างนั้นแหละ คิดมาก นอนมาก ฝัน คุณเครียดเกินไป คุณเกิดความฝัน อยู่ไปแค่นี้ก่อน ผมจะพูดเรื่องนี้ก่อน และเดี๋ยวคุณกลับไปที่ความฝันของคุณว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วตัวเราเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมาสร้างประสบการณ์บนโลกใบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ว่าเรามาสร้างประสบการณ์แล้วถามว่าเรานี่คือใคร เราคือจิตสำนึกที่ใช้สองสิ่งการมาเรียนรู้โลกใบนี้ก็คือใช้จิตญาณจิตวิญญาณ หรือ conscious เราเรียก consciousness นะเรียกว่าจิตสำนึกแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้กายภาพสองสิ่งนะครับเพราะฉะนั้นจิตที่เป็นจิตของเราที่แท้จริงที่เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยกายภาพในการเรียนรู้ เอาให้ผมถามคุณ คุณเห็นปากกาด้ามนี้ไหมฮะ แล้วก็ว่าฉันเห็น นี่แหละ ฉันเห็นอยู่ ถามว่าที่คำว่าฉันเห็นเนี่ย ใครเป็นผู้เห็น ใครเป็นผู้เห็นปากกาด้ามนี้นะครับคำตอบก็คือมันไม่ใช่ physical นี้นะครับ แต่มันเป็นการรับสัญญาณด้วยการใช้ physical body ของคุณเนี่ยเข้าไปสู่จิตสำนึกของคุณหรือ consciousness ที่เป็นตัวตนของคุณ consciousness ของเราเนี่ยจิตสำนึกของเราเนี่ยมันเป็นพลังงาน หลายคนบอกว่ามันคือพลังงานพระเจ้า พลังงานจักรวาล พลังงานในการรับรู้ มันมีชื่อเรียกเยอะ แต่มันคือตัวเรา เข้าใจไหมฮะ แล้วตัวเราเนี่ยถ้าอยู่ในรูปพลังงานเนี่ยเขาจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโลกกายภาพมันมีอยู่จริง หรือโลกกายภาพมันมีอะไรอยู่บ้าง คุณลองหลับตาสิครับ แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรสัมผัสเลยเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า ดังนั้นจิตสำนึกของเราเนี่ย เวลาเข้าสู่ร่างกายของเราอยู่เบื้องหลังและคอยสังเกตการณ์เนี่ย เขาจะใช้ physical body ตา จมูก ปาก หู มือสัมผัส นี่คือสัมผัสทั้ง 5 ที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้ตัวเราที่เป็นพลังงานเนี่ยรับรู้ได้ว่ามันคืออะไร ยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากรู้ว่าปากกาเนี่ยมันผิวสัมผัสอะไร ผิวสัมผัสแบบไหน พอผมจับปุ๊บนะครับ มันจะมีสัญญาณนะครับ แล้วก็ส่งไปที่เซลล์ เซลล์ประสาท เซลล์ประสาทก็จะวิ่งไปที่คอมพิวเตอร์ของเราก็คือสมอง สมองก็จะตีความออกมาครับว่าไอ้พื้นผิวที่เราสัมผัสเนี่ยมันขรุขระหรือมันเรียบ และตัวนี้เลยครับพอตีความแล้วเนี่ยจิตสำนึกของเราหรือ consciousness ของเราเนี่ยมันถึงรับรู้ได้ว่าอ๋อมันมีผิวแบบนั้น มันมีผิวขรุขระมันมีผิวเรียบ ใช่ไหมฮะเวลาคุณเห็นอะไรก็ตามเนี่ยมันเข้าสู่ระบบประสาทวิ่งไปที่สมอง สมองดูบอกว่ามันแบบไหนมันกลมมันสี่เหลี่ยมมันสวยมันหล่อ กลิ่น รสชาติสรุปก็คือใช้สัมผัสทั้ง5นะครับในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นั่นหมายความว่าสิ่งสำคัญผมย้ำอีกครั้งว่า ตัวคุณที่เป็น consciousness เนี่ย จะรู้ก็ต่อเมื่อใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5เท่านั้น ฟังมาถึงตอนนี้คุณพอแยกแยะตัวตนของคุณออกมาได้ยังครับ นะ ย้ำอีกทีนะ ถ้าคุณไม่มี physical body นี้นะครับที่เขาสร้างไว้เนี่ย คุณจะไม่สามารถรับรู้อะไรที่เป็นโลกของกายภาพได้เลย ดังนั้นตัวคุณที่คอยนั่งสังเกตการอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งในร่างกายเราเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบสัมผัสเพื่อการรับรู้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนั่นหมายความว่าตัวเราไม่ใช่ร่างกายนี้ นะครับตัวเราไม่ใช่ร่างกายนี้ตัวเราเป็นเพียงพลังงานซึ่งมีความสามารถมากมากๆเลย คุณอยู่ในโลกของพลังงานได้ นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าถึง consciousness ที่อยู่ในร่างกายของคุณ คุณเข้าไปถึงคุณไปทำความรู้จักเมื่อไหร่คุณจะสามารถเพิ่มความสามารถของคุณได้มาก เข้าใจไหมฮะแทนที่คุณจะมีความสามารถมากเท่านี้ คุณอาจจะเคยฟังกูรูไปแล้วเรื่อง manifest บ้างนะครับเรื่องการขอต่อพระเจ้าขอต่อจักรวาลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณคุณจะเข้าถึงได้ยากมาก แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจและยอมรับว่าคุณคือผู้สังเกตอยู่ในกายนี้แล้วพลังงานของคุณไม่ใช่สังขารนี้นะครับคุณจะเข้าใจและใช้วิธีการเหล่านั้นสร้างฝันของคุณได้เป็นจริงมากขึ้นเพราะคุณเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของคุณเป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ใน physical นี้ จงใช้ชีวิตให้มีประสบการณ์มากที่สุด คุณได้รับโอกาสนะครับไปสร้างประสบการณ์บนโลกใบนี้แล้วทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถของคุณเรียนรู้ให้มันเต็มที่ครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือคุณจะต้องไม่ยึดติดกับกายสังขารนี้เด็ดขาด และเมื่อนั้นคุณจะเข้าใจและมีความสุขมากว่าคุณใช้ physical body ในการเรียนรู้โลกได้อย่างไร เมื่อใดก็ตามเมื่อถึงเวลาคุณจะขับกลับเข้าไปหาตัวตนแล้วไตร่ตรองนะครับบางครั้งคุณจะต้องเข้าไปพิจารณาตัวตน การนั่งสมาธิ การเชื่อมต่อกับ higher self การเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงนั่นแหละครับคือจุดสำคัญที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวตนมากยิ่งขึ้นเลยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในโอกาสนี้มากๆเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะมาขยายต่อในคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะรู้จักตัวตนมากขึ้นและลองนั่งหลับตาทีครับว่าคุณทำอะไรได้และคุณรู้สึกอย่างไร